เอาละไปกันเป็นลูกสองลูกมันด้วย เอาแล้ว ซอปลาเอาแล้วซอปลาอยู่ไม่ได้แล้วไม่ติดแล้วซอปลา
เอาแล้ว อามธนวุฒิเปิดทางขึ้นนำครับจากเขาจอมันเป็นแล้วตามด้วยสายพลแตกจากเสียไก่ครับ
ยังไม่รู้ตอนนี้เพิ่งจะเริ่มเท่านั้นเองนะครับแม่เสียไก่ไม่ธรรมดานะรถรุ่นนี้นะโอ้โห ซอปลามาข้างบนเลยซอปลามาข้างบนนี่เลย
เอาแล้วครับอามธนวุฒิยังได้นำอยู่ข้างหลังมีไตรภพ หวดกับธัญพงศ์ครับเอาแล้วครับแล้วข้างหลังมีวลิตครับวลิตที่ป๊อกปะเครื่องใหญ่ส่งลงสู้ครับ
แล้วก็ตามด้วยวรวิทย์ทองบ่อ
วลิตทองบ่อตามเข้ามาแล้วก็จะมีถามกรนายคอหรือเปล่า ถามกรครับ51เอาละครับลงไปสู้ครับนี่คือหัวกะทิตะวันออกล้วนๆเลย เอาละครับต้องโดนสายพบขึ้นมาโดนสายพบขึ้นมาครับข้างหลังเราจะมองนิดนึงครับ เอาครับโอ้โห ลงไปยาว เอาแล้ว ไอ้พบยังไปอยู่หรือเปล่าเอาแล้วเดือดแล้วกระต่ายแชมป์ทีมแชมป์ทีม2024มันเลยมาลงเปิดได้เปิดได้ยาวเปิดได้ยาวแล้วมองเลยมองไปยังไม่ทันครับไอ้พบยังไปอยู่ ไอ้พบเปิดยาวเข้ามา ไหลเข้ามาไหลลึกเข้ามาหาจังหวะอยู่หาจังหวะโดดยาวโดดยาวหาจังหวะเอาแล้วข้างหลังมีวลิตขึ้นมาที่3แล้วที่4วลิตที่5ถามกร สวยงามครับสวยงามครับไปดูคู่หนึ่งครับคู่หนึ่งสายพบสายพบสายพบจะโดนสายพบจะโดนหรือเปล่าสายพบจะโดนหรือเปล่าไล่เข้ามาครับธัญพงศ์ธัญพงศ์ธัญพงศ์ไล่ต่อข้างหลังวลิตครับวลิตไล่ไล่โอ้วลิตโดนถามกรไล่ครับ แล้วก็ยังมีติ๊กต้องโอ้โหเกือบไปเหมือนกันสำหรับวลิตทองบ่อวลิตทองบ่อเอามาดูคู่นะครับมาดูคู่หน้าตรงนี้ครับมาดูตรงนี้ครับ โอ้โหเปิดยาวแล้วบล็อกเลยไอ้พบ เอาแบบไหนเอาหรือเปล่าแบบไหนเสียงไรเสียงไรเอาเลย ครับ เปิดยาวเชื่อมาไต่พบครับไต่พบครับดูว่าใครจะจบใครจะพังใครจะจบใครจะจบใครจะพังครับยังไปอยู่ยังไปอยู่5รอบสนามครับยังไปอยู่ธัญพงศ์ธัญพงศ์ได้ยัง ยาวโดดยาวโดดยาวสวยครับยื่นออกมายื่นออกมาแล้วครับยื่นออกมาแล้วเริ่มยื่นออกมาแล้วสำหรับไต่ภพค่ายสจบ้านตึก
เอาแล้วมันไต่ภพก่อนไม่ลงว่าอากาศเลยทีเดียวนะครับเดินไล่ตะวันติดติดกันไม่ยอมชัยพงศ์เพราะว่าชัยพงศ์นั้นไม่ยกเลยครับกดเต็มเต็มใส่เต็มเต็มไม่ยอมเบรกทำให้ไต่ภพอุ่นแต่งนั้น ห่างหายไปเล็กน้อยครับ และอันดับที่3มาแล้วครับวรวิทย์ทองบ่อครับดาบเบิลของใหญ่ครับณัฐวุฒิตุตะวันครับ
โอ้โหแล้วใครมาแรงทีเดียวที่สี่ไทยครับที่สี่ไทยครับมาแรงเมื่อกี้จานออกมาอยู่ในกลุ่มหลังด้วยเอาแล้วตอนนี้ไล่กลุ่มหน้าไม่ว่าจะเป็นวันลิศจะเป็นถามกรพอไทยแล้วขึ้นมาโอ้โหเอาละครับใครครับใครครับใครครับคนใครครับ โอ้และทวุฒิเหลืองสว่างโอ้ ทวุฒิเหลืองสว่างครับประจวบขยี้ลูกพี่ขึ้นมาไล่ไหลขึ้นมาไหลขึ้นมาเอาแล้วไหลขึ้นมาครับไหลขึ้นมาครับ
49 ขึ้นแล้ว
49ไทยครับ49 49หมายเลขไม่มีในนี้
นานนท์โตคีรีก็มาอันดับ 6 อันดับ 7 เหมือนกันครับ แต่อันดับ 1 และ 2 นี่ไม่ยอมห่างกันและชัยพงศ์สุขเจริญหลังจากที่แซงทิ้งเล็กน้อยก็ไม่ยอมล็อกรถแล้ว
แม่ เอาละครับตอนนี้ต้องมาดูกลุ่มที่สองครับกลุ่มที่สองแลกกันมันเลยตอนนี้แลกกันมันเลยอยากรู้ว่าหมายเลข94รถไม่รู้ว่าเป็นใครครับใส่เสื้อ41เดี๋ยวผมยังมองไม่ออกครับ ไม่รู้เป็นใครครับใครมองออกใครรู้ช่วยบอกทีครับ มาแรงเหลือเกินครับมาแรงเหลือเกินครับมาแรงเหลือเกินครับ แล้ว49นี้โอ้โห มองไม่ออกครับ49ใครครับ เนี่ย คันที่มาที่สามอยู่เนี่ย แล้วนัทวุฒิไล่อยู่ผมยังมองไม่ออก
โน่นเลยทีมงานโต้งโครับทีมงานของใครระดับโน้นเลย
ที อ้าววรวุฒิออกมาแล้วไม่ใช่โอ๊ตดุลยวัฒน์ออกมา โอ๊ตดุลยวัฒน์ออกมาก่อนนะครับ น่าจะมีปัญหาเรื่องรถอะไรสักอย่าง
สจบ้านบึงอยู่เป็นตัวเดียวครับอีกตัวหนึ่งออกแล้ว
อ้าวอัมทวุฒิออกไปแล้วเหรอ อ้าว เหรอ อ๋อ อัมทวุฒิ
เอาใช้ได้
ใส่แต่นะมีปัญหา
ครับ
โอ้และเรียบร้อยครับธัญพงศ์ ตามด้วยไตรภพครับแม่ตามฟอร์มเลยครับตามฟอร์มเลยแชมป์ทีเอ็กแชมเปี้ยนชิพครับที่ธัญพงศ์สุขเจริญครับ
ตาม ครับแล้วก็ตามมาด้วยวรวิทย์ครับ
วรวุฒิมาที่3ครับที่4 49ที่5ณัฐวุฒิครับ
อ้าว